โอ้ยช่วงนี้งานฉันยุ่งมากเลยเนี่ย ไม่มีเวลาปลีกตัวเลย จะเอาเวลาไหนไปทำร้านเนี่ย ดูสิเนี่ยต้องปั่นงานพิมพ์เอกสารเยอะแยะมากมายนี่ก็เพิ่งจ่ายยาลูกค้าเสร็จ โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่คืบหน้าถึงไหนเลยฉัน ดูเวลาหน่อยซิว่ากี่โมงแล้ว อืมนี่มันก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนี่นาออกเวรเลยดีกว่า อ่ะคุณหมอยังไม่เลิกงานอีกเหรอคะ เดี๋ยวฉันเลิกงานแล้วนะคะ ฉันจะออกเวรแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวผมดูให้นะ ค่ะ แล้ววันนี้คุณส้มจี๊ดจะไปไหนเหรอครับ อ๋อพอดีว่าฉันน่ะว่าเลิกงานแล้วจะไปหาอะไรกินหน่อยอะค่ะ แล้วก็จะไปดู ร้านขายตุ้มหูด้วยค่ะว่าใน Avatar World มีหรือเปล่า อ๋อร้านขายตุ้มหูเหรอครับ ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ เคยเห็นแต่พวกที่ร้านเสื้อผ้าแล้วก็มีสร้อยคออะไรแบบเนี้ยครับ อ๋อไม่เคยมีเลยเหรอคะใน Avatar World เดี๋ยวฉันจะลองไปดูหน่อยค่ะ ถ้าไม่มีฉันกะว่าฉันอยากจะเปิดร้านขายเครื่องประดับนะคะ ฮะ คุณส้มจี๊ดคุณจะเปิดร้านเองเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ พอดีฉันน่ะอยากเปิดร้านมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองอะค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าฉันน่ะจะลองทำดู ดีใจด้วยนะครับ ที่คุณหาความฝันเจอ แต่ว่าผมอะก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วคุณจะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันคุณจะทำไหวเหรอครับ ก็ต้องลองดูอะค่ะ ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ โอเคครับ งั้นผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณส้มจี๊ด โอเคค่ะ งั้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ อ่าพอดีว่าฉันน่ะอยากจะมาดูสร้อยหน่อยนะคะ เออแล้วไม่ทราบว่าที่นี่มีตุ้มหูขายไหมคะ อ๋อ ที่นี่ไม่มีตุ้มหูเลยจ้า มีแต่สร้อยจ้าสร้อยคอแล้วก็พวกกิ๊บนะคะ แล้วก็เครื่องประดับผมค่ะเหรอคะ อืมไม่มีตุ้มหูขายเลย อย่างนี้ฉันก็อดเลยสิคะเนี่ย อ่าต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลองดูได้เลยค่ะ มีแค่นี้เลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นฉันขออนุญาตเดินดูหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ อืม จากที่ดูมาหลาย ๆ ร้านแล้วเนี่ย ร้านนี้ก็ร้านสุดท้ายที่ฉันดูแล้ว ไม่มีร้านไหนขายตุ้มหูจริง ๆ จัง ๆ เลยเนี่ย มีแต่ขายเสื้อผ้า แล้วก็มีสร้อยคอประดับนู่นนี่นั่นนิด ๆ หน่อย ๆ ขายรวมไปหมดเลย อืมไงฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ดู อ๋อ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้วันหลังก็มาใหม่ได้ค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณมากค่ะ อืม อ่าสวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้ะน้องหมี พูดได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ขยับได้ด้วย เฝ้าร้านที่นี่มานานหรือยังอะ เอ่อพอดีว่าผมก็เฝ้ามา ได้สองวันฮะ วันนี้วันที่สองฮะ อ๋อ ลืมไปเขาเพิ่งเปิดถนนทางเดินตรงนี้ใหม่นี่เนาะ อืม แล้วรู้จักร้านขายเครื่องประดับที่มีตุ้มหู มีสร้อยคออะมีกำไลอะไรแบบนี้ไหมอะจ๊ะ เอ่อตั้งแต่ผมดูมาแล้วไม่มีเลยนะฮะ อืมไม่มีเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของฉันนะสิที่ฉันจะเปิดร้านแบบนี้โอ้ยดีใจจังเลย รีบโทรหาเจนนี่ดีกว่า
เจนนี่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 
ตึ๊ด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 ฮัลโหลสวัสดีจ้าเจนนี่ เธอสะดวกคุยไหมจ้าพอดีว่าฉันส้มจี๊ดนะ สะดวกคุยจ้าว่ายังไงเหรอส้มจี๊ดอ๋อพอดีฉันอยากจะไปจองล็อกอะจ้ะเธอสะดวกให้ฉันไปหาไหม อ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันรออยู่ที่ห้างของฉันเลยนะอ๋อได้เลยจ้าโอเคจ้าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะ จ้าจ้า โอเคจ้าแล้วเจอกันจ้า สวัสดีจ้าเจนนี่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม สบายดีมากๆเลยจ้าเธอก็หายไปตั้งอาทิตย์หนึ่งเลยนะเป็นยังไงบ้างลองไปคิดดูหรือยังช่วงนี้ฉันยุ่งมากเลยอ่ะฉันก็เลยช้าหน่อยนะแต่ฉันตัดสินใจมาแล้วแหละว่าฉันจะจองล็อกเธอ อ๋อแล้วเธออยากได้ล็อกไหนล่ะ ฉันอยากได้เปิดประตูมาแล้วเจอล็อกของฉันเลยอะชั้นล่างเลยจ้าห้องแรกเลยที่เราดูกันไว้อะ อ๋อต้องขอโทษด้วยนะส้มจี๊ดเราต้องขอโทษเธอจริงๆนะเพราะเราก็ไม่รู้เธอจะ ตัดสินใจยังไงอะพอดีว่าระหว่างที่ฉันพาเธอมาดูวันนั้นน่ะแล้วก็มีคนเขาก็มาจองล็อกชั้นล่างของฉันเต็มไปหมดแล้วอะตอนนี้อะอืมเสียใจด้วยจริงๆนะถ้าเธอจะเอาล็อกล่างอะฉันเต็มหมดแล้วไม่มีที่ว่างเลยอะจ้ะฮะ ไม่มีที่ว่างเลยเหรอโอ้ยอย่างนี้ฉันก็แย่เลยอะสิโหฉันช้าไปจริงๆอะแต่ไม่เป็นไรเอาล็อกอื่นก็ได้งั้นเธอพาฉันไปดูหน่อยสิว่ามันเหลือตรงไหนมั่งอะได้เลยจ้ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะว่าเธอจะถูกใจล็อกไหนป้าป้าป้ารีบเข้าไปเลย นี่เลยจ้าเป็นไงสวยไหมนี่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาขายอาหารตรงนี้เต็มเลยนะโอ้ แต่งได้สวยมากเลยสวนก็สวยนะเนี่ยร้านค้าเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ยเธอถือว่า work มากเลยนะเนี่ย ใช่จ้าลองไปดูข้างในกันนะนี่ก็มีร้านอาหารฉันให้ชาวบ้านมาขายก็คิดราคาล็อกก็ไม่แพงหรอกนี่โซนด้านหน้าก็เป็นร้านอาหารต่างๆเลยโหฉันไม่น่าเชื่อเลยอะตรงนี้ก็เป็นเหมือน food court เลยอือโหยอร่อยมากเลยอะของน่ากินทั้งนั้นเลยฉันหิวหิวพอดีเลยเนี่ยนี่แล้วโซนนี้นะก็เป็นโซนอาหารนะคะไว้ให้ลูกค้าที่ซื้ออาหารมานั่งทานอะ
แม่แม่แม่ดูนี่
โหยเลิศมาก work มากเลยมีของกินเยอะแยะเลยนะเนี่ย
หนูเอามาวางไว้เอง
โอ้ยห้องนี้เธอทำได้ดีมากเลยใช่ฉันเปิดโอกาสให้เด็กๆอะมาแสดงความสามารถมาร้องเพลงแล้วก็เปิดหมวกกันนะจ๊ะ ลูกค้าก็ได้มา relax ที่นี่ด้วยโหเลิศไปเลยอะเจนนี่ดีมากเลยอะนี่แล้วโซนนี้ก็มีพี่แจ่มอะพี่แจ่มใสเขามาเช่าชั้นนี่ขายชุดว่ายน้ำอยู่ตรงสระว่ายน้ำนี้พอดีเลยอะโอ้ย
อืมแจ่มใส่ชุดสวยมาก
ใช่พี่แจ่มใส เป็นยังไงคะพี่ดีไหมคะวันนี้อ๋อก็ดีนะจ๊ะก็เรื่อยๆจ้าเพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่เนาะเข้าใจได้ชั้นบนก็ยังไม่เต็มเลยแต่ว่าก็ถือว่าดีนะคะวันนี้คุณเจนนี่ ค่ะขอให้ขายดีๆทุกวันนะคะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อเหลือแต่ชั้นนี้แล้วสินะเจนนี่ใช่จ้าเหลือแต่ล็อกชั้นสองกับชั้นสามแล้วตอนนี้เธอชอบไหมล่ะอยากจะได้ล็อกไหนอ๋อเดี๋ยวฉันขอดูแป๊บนึงนะ อืม ฉันน่ะตอนแรกฉันก็ไม่ได้อยากจะขายเยอะมากหรอกอยากจะลองเปิดขายดูว่าแต่ดูจากล็อกแล้วอะจริงๆฉันน่าจะเอาล็อกนี้นะเนี่ยล็อกเล็กๆล็อกเนี้ย เธอว่าไงอ่ะเจนนี่ เธอคิดว่าฉันจะเริ่มต้นจากล็อกเล็กๆตรงนี้ดีไหม จริงๆก็ดีนะ ก็แล้วแต่เธอตัดสินใจเลย เพราะฉันก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่างบประมาณของเธออะสำหรับเปิดร้านจะเยอะจะน้อยขนาดไหนอ่ะ เธออยากจะลองก็เอาห้องเล็กห้องนี้ได้ จริงๆ ฉันก็อยากจะทำไหนๆฉันจะทำแล้วฉันก็อยากจะทำให้มันเต็มที่อะนะ ดูจากท่าทางแล้ว แต่ฉันก็อยากได้ทำเลห้องนี้มากกว่าเจนนี่ แต่มันใหญ่ไปหน่อยคิดว่า ฉันตัดสินใจแล้ว ก่อนที่ฉันจะพลาดอีกรอบนึง ฉันจะเอาห้องนี้แหละ เปิดขึ้นลิฟต์มาปุ๊บเจอร้านฉันปั๊บเลย อย่างนี้ดีกว่า เพราะถ้าฉันเข้าไปอยู่ข้างในก็ไม่รู้คนจะเห็นร้านฉันหรือเปล่า เอาเป็นว่าฉันอยู่ตรงนี้แหละ โอเคจ้า ส้มจี๊ดถ้าอย่างนั้นเธอตัดสินใจเอาล็อกนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะลดราคาให้เป็นพิเศษเลย เอาเป็นว่าฉันคิดล็อกละหนึ่งหมื่นบาทก็แล้วกันนะ ส้มจี๊ด และฉันจะให้เธอเข้ามาตกแต่งได้ทันทีเลยจ้ะ แล้วมีโปรโมชั่นอื่นอีกไหมอะเจนนี่ ขอโปรโมชั่นอีกนะ ได้สิส้มจี๊ด เอาไปเลย ถ้าอย่างนั้นฉันไม่มีค่ามัดจำค่าแรกเข้าใดๆให้เจอเลยนะเอาฟรีไปเลยจ้ะ จ่ายแต่รายเดือนก็พอนะ โอเคไหม โอ้ยดีใจจังเลยเจนนี่ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวฉันงั้นฉันจะต้องรีบไปหาของมาขายแล้วก็มาตกแต่งร้านแล้ว โอเคจ้าเจนนี่ thank you มากๆเลยนะ ขอบใจมากเลย ยินดีมากเลยจ้ะเพื่อน แล้วเจอกันนะ งั้นฉันต้องขอตัวก่อนนะ พอดีว่าฉันมีธุระกับแม่ฉันต่อ นี่ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วสินะ งั้นฉันเปลี่ยนเวรเลยดีกว่า คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วยังไม่ออกงานกันหรอคะ ใช่ค่ะ คุณส้มจี๊ดพอดีว่าพวกเราต่อเวรกันทำโอทีนะคะวันนี้ คุณหมอคะพอดีว่าฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษานะคะพอดีว่าฉันน่ะอยากจะขอแลกเวรกับเพื่อนนะคะคือตอนนี้ฉันกำลังจะไปเปิดร้านทำร้านเครื่องประดับอยู่ที่ห้างเปิดใหม่นะคะ แล้วห้างมันจะต้องเปิดตอนสิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม ฉันขอแลกเวรกับเพื่อนเข้าเวรช่วงสี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้าได้ไหมคะคุณหมอ ฮะ อะไรนะ ฮะ คุณส้มจี๊ด คุณจะทำไหวเหรอคะนั่น ฉันอยากลองดูอะค่ะว่าฉันจะสู้ไหวไหม มันเป็นความฝันของฉัน ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะลองดูสักตั้งหนึ่งอะค่ะ ยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณส้มจี๊ด ได้เลยค่ะ ถ้าคุณต้องการแบบนั้น แต่ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะอดนอนมากๆเลย แล้วมันอาจจะทำให้งานเบลอก็ได้นะคะ เวลาจ่ายยาหรืออะไร เราอาจจะจ่ายผิดจ่ายถูกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราอดหลับอดนอนแบบนี้ ร่างกายเราก็อาจจะโทรมก็ได้นะคะ คุณส้มจี๊ด ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะคะ คุณหมอ ยังไงฉันจะลองดูค่ะ แล้วก็จะพยายามพักผ่อนให้เต็มที่ แต่ยังไงฉันก็ขอลองดูสักตั้งนะคะ ว่าฉันจะทำไหวหรือเปล่า งั้นผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณส้มจี๊ด ฉันด้วยค่ะ ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณส้มจี๊ดสู้ๆนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณหมอทั้งสอง งั้นฉันไปก่อนนะคะ ครับ ฉันจะต้องเป็นแม่ค้าเต็มตัว งั้นฉันจะต้องเริ่มจากตามหาของที่ฉันจะขายก่อน เริ่มจากร้านนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะฉันมีเป้าหมายว่าต้มหูและเครื่องประดับทุกชิ้นใน Avatar World จะต้องมาอยู่ที่ร้านฉันให้ได้ ฉันจะต้องทำให้ได้เลย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ส้มจี๊ดด้วยนะ ไปตามหาตุ้มหูกันเลยค่ะ เริ่มจากคนนี้ก่อน ขอตุ้มหูนี่นะ ชิง มาแล้วหนึ่งคู่ ขอตุ้มหูนี่นะเธอ ชิง ขอบใจนะ ได้แล้วสองคู่ อุ้ยดีใจจังเลย กิฟก็สวยนะเนี่ย อืมเอาหมวกให้เขาใส่ดีกว่า นี่ ฉันอยากได้กิฟด้วย อุ้ยน้องคนนี้ก็สวยนะคะ ว้าว นี่ฉันได้แล้วตุ้มหู ได้แล้วเดี๋ยวฉันหากล่องมาใส่ก่อนนะ หูแล้วแล้วก็กิฟด้วย ฉันจะขายกิฟขายสร้อยแล้วก็ขายตุ้มหูนะ ทุกคน เวลาฉันจะเอาตุ้มหูจากคนทุกคนใน Avatar World ฉันก็แค่กดไปที่คนคนนั้น แล้วฉันก็เลื่อนอีโมจิ เอ้ยไม่ใช่เลื่อน เลื่อนอะไรนะ
เลื่อนเลื่อ
เลื่อนแอนิเมชันนี่ถ้าคนที่มีกำไลนะ
นชัน
เราจะสามารถกดถอดให้เขาถอดได้อย่างนี้เลย แต่ถ้าเขามีตุ้มหูเขาก็จะให้เรากดตุ้มหูนะ ฉันก็จะเอาทั้งตุ้มหูแล้วก็กำไลเลย นี่คนนี้ไม่มีตุ้มหูแต่มีกำไล และฉันก็อยากจะได้แว่นตาเขาด้วยอ่ะ กับกิฟ ถ้าฉันอยากได้กิฟของน้องคนนี้ฉันก็แค่เอามาได้เลย
แค่นี้ก็ได้แล้ว
แล้วแว่นเขาล่ะ
นั่นก็ดึงออกมาได้ได้แบบนี้
โอเคฉันจะขายแว่นด้วย และฉันก็จะเอาให้คนนี้ถอดกำไลออกมา
จะที่จะถามแบบ
แล้วคนนี้ก็มีตุ้มหูด้วย ฉันก็จะให้เขาถอดตุ้มหูออกมาด้วย นี่
เนี่ยกำไรกับต้มหูเหมาะกันดีนะ
เพราะว่าร้านฉันใหญ่ฉันจะขายแต่ตุ้มหูอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
อ่า คุณพี่พนักงานคะ ฉันขอตุ้มหูกับกำไลหน่อยนะ พอดีฉันจะไปเปิดร้านน่ะ อ๋อได้เลยค่ะ นี่ตุ้มหูคุณพี่คนนี้สดใสสวยจริงๆเลย กับกำไลก็น่ารักนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอแว่นด้วยค่ะ จ้า เอาไปเลยจ้ะ ไปจนหมดตัวเลยเนี่ย อ๋อ ขอโทษนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ร้านเสริมสวยนะคะ ก็จะเจอกับน้องคนนี้ นี่น้องผมม่วงคนนี้นะ เขามีเครื่องประดับไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ จะมีแต่กิฟต์นะ เราดึงกิฟต์เขามาน้องหมีน่ารัก แล้วก็แว่นค่ะ โอเค ส่วนพี่คนนี้นะ ที่คีย์ข้อมูลอยู่นะคะ ก็จะมีกำไลกับตุ้มหู ก็จะให้เขาถอดกำไลกับถอดตุ้มหูออกมาเลย นี่แบบนี้เลยค่ะ ชึบ ส้มจี๊ดก็จะทำแบบนี้กับทุกๆคนใน Avatar World ที่เราจะได้ตุ้มหูสร้อยคอแล้วก็แว่น กับคนคนนั้นมาเพื่อที่จะมาทำร้านเครื่องประดับนะคะน้องๆ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ส้มจี๊ดด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งร้านกันค่ะ ตอนนี้ส้มจี๊ดก็มีเครื่องประดับครบเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้ส้มจี๊ดก็กำลังจะแตกตกแต่งร้านของตัวเอง ยังไงเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ส้มจี๊ดด้วยนะ ไปค่ะ สู้ๆค่ะ มาแต่งร้านกันเลย ถึงจะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็คือความฝันของส้มจี๊ดที่จะต้องสู้แล้วก็อดทนทำคนเดียวทำให้ได้แน่นอนค่ะ แล้วมาดูผลงานกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนร้านส้มจี๊ด